สวัสดีครับวันนี้มาพบกับศุภกิจแทรกเตอร์นะครับ วันนี้นะครับเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็น 6640 คันหน้านิวฮอลแลนด์ครับเกียร์กลางนะครับ นี่เป็นรถสภาพเดิมๆนะครับ สียังไม่เคยทำนะครับ ก็ค่อนข้างสภาพโอเคครับ เครื่องยนต์ดีครับเกียร์ท้ายดีนะครับไฮดรอลิกดีนะครับ คันหน้าก็สวยครับคันหน้าไม่ช้ำนะครับ ดุมฝานะครับสวย ครับตัวนี้เป็นคานรุ่นใหม่ครับมันมีสันเหลี่ยมนะครับกันแตกนะครับตัวนี้ ก็ค่อนข้างสภาพเดิมนะครับ นี่ครับ ครับตัวนี้ส่วนคานไม่มีจะเป็นของ CMT นะครับ จะดูแปลกๆไปหน่อยครับปกติ 40 จะมาเป็นคาน ถังแคงหลีนะครับส่วนมากนะครับ ก็เจอน้อยครับที่ว่าจะมาเป็น CMT นะครับแล้วแต่ บางคนเขาชอบนะครับเจ้าของเก่าเขาอาจจะชอบแบบนี้ครับ ตัวนี้เป็น 640 คันหน้านิวฮอลแลนด์ครับเกียร์กลางปี 96 นะครับ เอกสารเรื่องทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้ ให้ดูใกล้ๆนะครับรถแห้งๆนะครับสวยๆ ครับ ด้านหน้าก็ยังสวยๆครับ เครื่องแห้งดีครับ เครื่องยนต์ดีครับคันนี้เครื่องดี นะครับ ก็สติ๊กเกอร์อะไรก็เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับอัมบรายังอยู่เลยครับสติ๊กเกอร์ตั้งแต่ออกมานะครับ กองแห้งก็ยังอยู่เดิมๆนะครับ ก็ ถือว่าสภาพเดิมโอเคครับ นี่ครับ เครื่องแห้งดีครับ ถาดแบตก็ถาด เดิมๆนะครับ อันนี้เป็นปี 96 นะครับนี่ครับ 96 ปั๊มขาวก็เป็นปั๊มขาวใหม่ครับ ปั๊มขาวใหม่นะครับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ก็ค่อนข้างสภาพเดิมนะครับ ท่อนเกียร์ท่อนท้ายแห้งดีครับ กระทะล้อสวยครับสี่ล้อเลยนะครับหน้าหลัง ยางหน้าใหม่ครับ ยางหน้าใหม่นะครับ ยางหลังก็ประมาณ 80% นะครับยังดีอยู่เลยครับ ยังดอกดีๆเลยครับ ใช้ได้อีกนานครับ เวทเต็ม3ชิ้นนะครับ ก็ ฐานก็เป็นฐาน 6 CMT นะครับใบ26 นิ้วนะครับเต็มๆนะครับ โครงสวยครับตัวนี้ ให้ดูท่อนท้ายบ้างนะครับ ท่อนท้ายก็จะมี ซีลล้อไม่รั่วไม่ซึมนะครับสวยนะครับ ค่อนข้างสภาพโอเคครับคันนี้ หูลากซ้ายขวาก็ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่ครับค่อนข้างเดิมๆนะครับ หูสะโพกหูฝาไฮไม่มีแตกนะครับ บังโคลนแท่นนั่งอะไรก็ยังเดิมนะครับไม่มีผุนะครับสวยนะครับค่อนข้าง ก็โอเคครับโดยรวมนะครับ หลังคาก็มีผุ ไม่มีโครงไม่ผุนะครับ ผ้าใบครับผ้าใบจะผุแล้วก็ขาดนะครับตามสภาพการใช้งานนะครับ โครงก็ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นหาง6 CMT ครับใบ26 นิ้วนะครับ ถ่ายดีครับตัวนี้ ก็มีตูดลากนะครับติดตูดลากติดมาให้ด้วยนะครับ แขนกลางก็แขนกลางเดิมๆนะครับ รุ่น นี้แบบพับได้นะครับ นี่ครับ ก็มีเห็นที่เห็นก็คือ กระบอกช่วยยกนะครับ ซึมเดี๋ยวจะถอดออกนะครับ มันไม่จำเป็นต้องใส่แล้วครับ ตัวนี้ ถอดออกเลยนะครับเกะกะนะครับ เยิ้มเปล่าๆนะครับ ถอดออกเลยนะครับ ยางสภาพนี้ครับประมาณ 80% ได้เลยนะครับยางดีเลย บังโคลนก็ไม่ผุนะครับบังโคลนสวยนะครับ นี่ครับระบบต่างๆเครื่องยนต์โอเคครับเสียงดีเสียงนิ่มนะครับ กำลังดีครับลองมาแล้วครับ เครื่องยนต์กำลังดีครับ เจ้าของเก่าก็เพิ่งฟิตมาไม่นานนี่ครับก็รอยประกินยังใหม่ๆอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับ รถก็แห้งๆดีนะครับ หางยกช้าเพราะว่า มีกระบอกช่วยยกมาขัดนะครับแย่งน้ำมันนะครับตัวนี้กระบอกค่อนข้างใหญ่มากครับเป็นกระบอกแปลงมา จริงๆถ้าถอดออกหางยกไวมากครับ ก็มีตัวนี้มาแทรกมันก็เลยแย่งน้ำมันนะครับทำให้หางยกไม่ได้เร็วปื๊ดป๊าดนะครับค่อยๆยกไปเรื่อยๆนะครับ ตาม สไตล์ของเขานะครับถ้าใส่กระบอกช่วยยกมันจะขึ้นช้ากว่าเดิมนิดหนึ่งครับแต่ปั๊มขาวใหม่ครับ เดี๋ยวจะถอดกระบอกออกให้ยกไวปกตินะครับ กระบอกใบมีดนะครับใหม่นะครับกระบอกใบมีดใหม่นะครับ นี่ครับ ใบมีดหน้าก็สวยๆครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบหน้าให้ใหม่นะครับมันก็มีสึกบ้างตามการใช้งานนะครับ ค่อนข้างโอเคครับโดยรวมนะครับคันนี้เปิดราคาไว้ 690,000 นะครับ 690,000 ต่อรองได้นะครับ ลูกค้ามาดูมาทดสอบนะครับถูกใจก็คุยราคากันได้นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ รถคันนี้ก็เป็น เท้าหน้ายังใช้ระบบน้ำมันอยู่นะครับ เปิดปิดก๊อกน้ำมันนะครับยังไม่ได้แปลงเป็นคันโยกนะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ ก็ระบบเดิมใช้ได้แล้วก็ยังไม่ได้แปลงนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้เราค่อยเช็คใหม่นะครับตัวนี้ยังใช้ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ครับท่อนเกียร์คันเกียร์แน่นดีครับคันเกียร์ ครับแน่นดี เกียร์โอเคครับเกียร์ดีไม่มีหลุดไม่มีเด้งนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงกันครับสตาร์ทฟังเสียง ครับแรงดันน้ำมันเครื่องแดงมากเลยครับ ครับปั๊มน้ำมันเครื่องดันดีมากครับ สตาร์ทชึ่งเดียวดันไป50เลยครับ50บวกเลยครับทีนี้ เครื่องดีนะครับ เครื่องดี เครื่องทำมาใหม่ครับ ใบมีดก็ยกไวครับปั๊มดี ครับหางก็ไวครับ ไม่ใช่ว่าช้ามากครับ ถ้าถอดกระบอกช่วยยกออกนี่ไวกว่าเดิมครับ พวงมาลัยเบาครับ นี่ครับ ติดง่ายครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องฟิตมาใหม่ ก็หางก็ต้องถอดกระบอกช่วยยกออกอย่างว่าแหละครับ มันยังยกถือว่ายกช้าอยู่เพราะมันดึงน้ำมันแย่งกันนะครับ เดี๋ยวจะถอดออกนะครับ อันนี้ก็คือตามสภาพนะครับ ลูกค้า ในราคานี้เราเก็บเช็คไฮดรอลิกให้นะครับ เช็คฝาให้นะครับ เพราะว่าลูกยาง ก็ดับเครื่องมีร่วงมีลั่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะเช็คให้นะครับ ราคานี้ แล้วก็เก็บรั่วซึมนิดๆหน่อยๆให้นะครับ เพราะว่าคันนี้โดยรวมไม่ได้รั่วเยอะนะครับ ก็รั่วบางจุดนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็เก็บหลังคาเก็บรายละเอียดให้บ้างนะครับ บางส่วนเปลี่ยนเบาะนั่งให้ใหม่นะครับ ราคานี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นทำสีใหม่ นะครับทำสีใหม่เช็คเราเช็คให้อยู่แล้วนะครับ เพิ่มทำสีอย่างเดียวเรามาคุยกันได้นะครับ ราคา ก็ ถือว่าโอเคครับ สภาพนี้ไปใช้ได้อีกนานนะครับ นี่ครับ ถ้าทำใหม่บิวใหม่ก็700,000นิดๆนะครับ 700,000กว่าๆนะครับ ได้รถที่เหมือนกับรถ100%เลยนะครับ เราเช็คเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้แต่งรถสวยๆเลยนะครับ หม้อน้ำสวยครับหม้อน้ำเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับได้เลยนะครับ สวย ค่อนข้างเดิมมากครับคันนี้ serial number สติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่หมดเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ 089-720-0943 นะครับ เบอร์โทรครับย้ำอีกรอบ 089-720-0943 นะครับ ศุภกิจแทรกเตอร์ครับยินดีให้บริการนะครับ ก็สนใจรุ่นไหนเราสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ 6610 6,600ก็มีครับอย่างที่ว่านี่ครับ รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ยังอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ6,600อีกคันหนึ่ง รถในอู่เยอะมากครับ แต่ยังไม่ได้รีวิวหมดนะครับ มันหลายคันนะครับ โอเค ถ้าลูกค้าสนใจก็ ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรที่ให้ไปนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ